สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะสำหรับ ECONS Friday วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับการ set Master กลุ่มลูกค้ากันค่ะ กลุ่มลูกค้าของเรานะคะ วัตถุประสงค์มีไว้เพื่อออกรายงานนะคะ กับอันที่สองก็คือออกบัญชีนะคะ ก็บัญชีที่จะออกก็จะเป็นในส่วนของรายได้นะคะ ในส่วนของรายงานนะคะ ก็คือสามารถดูได้ว่าเออเราขายเนี่ยตามกลุ่มในประเทศ ลูกค้าในประเทศ หรือกลุ่มลูกค้าต่างประเทศ อันไหนขายดีมากกว่ากัน ก็สามารถนำมาเป็นวิเคราะห์กันได้นะคะ ซึ่งกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยสามารถแยกได้หลายส่วนนะคะ ไม่ว่าคุณจะแยกเป็นในประเทศ ต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัด กรุงเทพมหานคร อย่างนี้นะคะ ก็สามารถแยกกันได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการกำหนดกลุ่มลูกค้าของเรานะคะกำหนดยังไงนะคะ แล้วมันจะไปโผล่ที่หน้าจอไหนของ ECONS ได้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ วิธีการเซตก่อนเนาะ ก็คือกลับมาที่เมนู F B G นะคะ หรือว่าคุณจะไปที่เมนู B บัญชีลูกหนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ B เหมือนกันนะคะ แฟ้มข้อมูลหลักนะคะ แล้วก็ G กลุ่มลูกค้านะคะ ซึ่งเมนูเหมือนกันเลย แต่ว่าอยู่คนละโมดูลเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถเซตกันได้นะคะ วิธีการเซตนะคะ ก็กด New นะคะ เลือกรหัสกลุ่มลูกค้านะคะ New นะคะ เลือกรหัสกลุ่มลูกค้านะคะ ใส่รหัสกลุ่มลูกค้า ซึ่งรหัสกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยได้สี่ digit นะคะ เราก็ใส่คำอธิบายนะคะ ว่าเราจะให้อ่าเป็นกลุ่มลูกค้าอะไรตามที่เราแบ่งแยกนะคะอ่าถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะคะ กลุ่มลูกค้าเราอาจจะอ้างอิงกับผังบัญชีลูกหนี้ของเราก็ได้ค่ะ ว่าผังบัญชีลูกหนี้ของเราเนี่ยค่ะ มีกี่มีกี่บัญชีนะคะ ก็สามารถเซตตามอันนี้ได้ ถ้าอ่าทุกคนอาจจะคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะแยกกลุ่มลูกค้ายังไงได้นะคะ ก็สามารถอ้างอิงตามผังบัญชีของเราได้นะคะ ก็ใส่คำอธิบายไปนะคะนะคะ เป็นลูกหนี้ในประเทศนะคะบัญชีนะคะ เราก็ใส่นะคะ บัญชีรายได้เป็นบัญชีอะไรนะคะ บัญชีค่าธรรมเนียม บัญชีส่วนลดจ่าย บัญชีลูกหนี้ บัญชีเงินรับเกิน บัญชีเงินมัดจำ ต้นทุนขายรับคืน ค่าระวางนะคะ ก็เซตนะคะ ให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดเซฟค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าไอ้เจ้าเมนูกลุ่มลูกค้าเนี่ย มันจะไปอยู่ในส่วนไหนนะคะ ของหน้าต่างๆใน ECONS นะคะ อันดับแรกนะคะ จะไปอยู่ที่หน้าข้อมูลหลักลูกค้านะคะ อ่ะ สมมุตินะคะ เลือกมาอันนึง อ่ะ นะคะ มีเลือกรหัสลูกค้ามาเห็นไหมคะว่ารหัสกลุ่มลูกค้าตรงนี้ค่ะ มันจะให้เซตนะคะว่าจะใส่เป็นอะไรอยู่ในกลุ่มไหน ลูกค้ารายนี้อยู่ในรหัสกลุ่มลูกค้า อะไรนะคะ มันก็เซฟนะคะ อันนี้เราก็สามารถ ตอนที่เราเปิด sales order นะคะ เปิดใบสั่งขายเนาะ ในหน้าใบสั่งขายเราก็สามารถเลือกรหัสกลุ่มลูกค้าได้อีกนะคะ แต่ มาตรฐานนะคะ ตาม standard ของ ECONS เนี่ย คือพอเราเปิด sales order นะคะ รหัสกลุ่มลูกค้าเนี่ย มันจะ default มาตั้งแต่ที่เราเซต รหัสลูกค้าแล้วนะคะ มันก็เซตมาแต่ว่าเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ สองหน้าแล้วนะคะ ก็คือหน้าแรก หน้าแรกก็คือ การเพิ่มลูกค้านะคะ หน้าที่สองนะคะ ก็คือหน้าขายสินค้า เดี๋ยวมาดูหน้าที่สามค่ะ ที่เราจะที่จะปรากฏนะคะ ก็คือหน้าตั้งลูกหนี้นะคะ ก็ยังสามารถเปลี่ยนได้อีกนะคะ เห็นไหมคะว่า มันจะตาม default นะคะ ก็คือตาม default ที่รหัสลูกค้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เมื่อกี้นะคะ ที่เราเปลี่ยนหน้า sales order ใช่ไหมคะ ตอนที่หน้าตั้งลูกหนี้มันก็จะตาม sales order เหมือนกันนะคะ แต่บัญชีก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ ตอนที่ออก เอ่อคู่บัญชีนะคะ มันก็จะออกคู่บัญชีที่เราผูกนะคะ ตรงบัญชีรายได้ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ไปที่ใบสำคัญตั้งลูกหนี้เนาะ เห็นไหมคะว่าบัญชีรายได้นะคะ บัญชีลูกหนี้ นะคะ ก็ขึ้นมานะคะ ก็สรุปนะคะ ก็คือกลุ่มลูกค้าตอนที่เราเซตนะคะ ก็สามารถเซต ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าเราสามารถแก้ไขได้นะคะ ไม่ว่าเราจะแก้ไขที่หน้า ขายนะคะ ใบสั่งขายหรือหน้าตั้งลูกหนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเซตกลุ่มลูกค้านะคะ ก็เพื่อออกรายงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดูนะคะว่ารายงานขายนะคะ เราก็สามารถแยกตามกลุ่มลูกค้ากันได้นะคะ ประวัติการขายนะคะ นี่นะคะ แสดงตามกลุ่มลูกค้านะคะ ก็รายงานนี้นะคะ ก็เพื่อเอาไปวิเคราะห์นะคะ นี่นะคะ ก็ เต็มเลยนะคะ มาวิเคราะห์ โอเคนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะกับการเพิ่มรหัสกลุ่มลูกค้านะคะ Master ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในส่วนของด้าน เอ อาร์ นะคะ ก็หากมีใครสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปเราได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาบ่ายโมงค่ะ